สวัสดีครับเพื่อนๆไม้ด่างข้างบ้านครับวันนี้ผมจะมาแนะนำต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆตอนนี้นะครับในตระกูลซิงโกเนียมนั่นก็คือ เงินไหลมาด่างเหลืองต้นนี้ครับผม เพื่อนๆครับผมเนี่ยครับเพิ่งได้เจ้าเงินไหลมาด่างเหลืองมาเนี่ยครับสัก2 สัปดาห์ได้แล้วครับแล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาเลยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแต่ก่อนเราจะไปเปลี่ยนกระถางกันครับเพื่อนๆผมให้ชมความสวยงามของน้องด่างเหลืองของผมก่อนนะ นี่นะครับผมได้มาเนี่ยมี2ใบนะครับ ลายแบบจัดจ้านจัดจ้านมากๆนะครับรวมถึงราคาก็ <laughs> จัดจ้านมากด้วยนะครับผมได้มาแบบหลักหมื่นเลยนะครับ2ใบเนาะแล้วก็ใบนี้เป็นใบล่าสุดนะครับแม่ เกือบจะเผือกแล้วดีติดเขียวมาให้นิดนึง <laughs> นิดนึงเห็นไหมครับ โอเคอันนี้มาเกิดที่ผมนะครับก็เดี๋ยวเรารอดูใบต่อไปเนาะก็คาดว่าน่าจะหวังว่าจะออกมาด่างแบบนี้แหละนะครับ ด้านข้างผมนะครับต้นนี้ ต้นนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ลักษณะมันก็คล้ายๆกันแหละเนาะแต่นี้ผมรู้สึกถึงความแตกต่างของมันนิดหน่อยนะครับอย่างอันนี้เป็นใบที่จริงๆก็เริ่มนานแล้วล่ะนะมีหลอดใหม่แล้วนะครับความหนาของใบเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเจ้าเงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ยออกจะหนากว่านิดๆในใบแก่นะครับในโซนที่มันแบบเขียวหรือว่าด่างเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันจะหนากว่าเงินไหลมาด่างขาวนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย แล้วก็ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในตระกูลซิงกูเนียมเนี่ยครับผมเคยพูดไปคลิปแรกแล้วเนอะว่าเจ้าเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยนะครับเหมาะกับการมาเริ่มเลี้ยงเนาะหลังจากเราเลี้ยงเป็นแล้วเนี่ยเราก็ขยับขยายมาพันธุ์ที่มันแพงขึ้นนะครับอย่างในที่นี้ผมก็ถ้าเพื่อนๆสนิทกับเงินไหลมาด่างขาวแล้วเพื่อนๆก็ลองขยับมาด่างเหลืองได้นะครับก็เป็น Syngonium Aurea นะครับทีนี้ เพื่อนๆก็จะสามารถเลี้ยงเขาเติบโตไปนะครับแล้วก็ตัดขยายพันธุ์ได้ ดอกเบี้ยเยอะขึ้นนะได้กำไรเยอะขึ้นจากเขานะครับเพราะว่าค่าตัวเขาก็แพงขึ้นเนาะแล้วก็ลักษณะของเงินไหลมาด่างเนี่ยครับคือมันจะด่างไม่ค่อยเสถียรมากสักเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะสองใบนี้สวยมากเลยนะครับพอใบนี้มาก็แอบเหลืองมากนะครับผม ใบต่อไปเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของไม้ด่างอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะตระกูลซิงโกเนียมนะครับ อย่างเจ้าต้นเล็กของผมเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบด่างน้อยหน่อย อยู่ๆก็มาด่างเยอะเลยอย่างเงี้ยนะครับและยิ่งตัวนี้ครับผม present หน่อยตัวนี้คือต้นแม่พันธุ์ของผมต้นแรกเลยนะครับผมตัดขยายพันธุ์ไปหลายรอบแล้วแหละแล้วจู่ๆมาวันหนึ่งนะครับเขาก็ออกมาตอนแรกกับผมเข้าใจว่าเขาเป็นเผือก แต่ว่าหลังจากที่สังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูใบนี้นะครับเพื่อนลองกล้องเข้ามาใกล้ครับ มันจริงๆมันออกเป็นสีเขียวมิ้นท์ครับจริงๆมันเป็นลายมิ้นท์ไปแล้วครับคือมันไม่ใช่เผือกนะครับมันลายมิ้นท์อย่างอันนี้ใบใหม่ นะครับมันงอหน่อยเพราะว่าผมฉีดยามาก็ออกจะเป็นลายมิ้นท์นิดนึงนะครับอันนี้ใบล่าสุดนะครับออกมา half เลยนะครับระหว่างลายมิ้นท์ด่างมิ้นท์นะครับกับด่างขาวนะครับผมอันนี้ใบก่อนหน้านั้นก็เป็นเขียวกับด่างมิ้นท์นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับว่าตระกูลซิงโกเนียมเนี่ยมันมีการด่างที่แบบค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่นะครับมันก็เป็นความสนุกของการเล่นไม้ด่างนะครับผมก็เป็นตระกูลที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ไม้ด่างข้างบ้านของเราได้ไปลองเลี้ยงลองสนุกกับการดูแลเขาดูนะครับเอาละครับวันนี้เดี๋ยว ผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางเจ้าด่างเหลืองอันเนี้ยให้เพื่อนๆดูนะครับจะเปลี่ยนเป็นสูตรดินที่เป็นวัสดุปลูกแล้วเนาะอันนี้มันเป็นวัสดุชำนะครับที่ได้มาจากร้านนะเดี๋ยวเราไปดูสูตรดินกันครับ สำหรับวัสดุปลูกนะครับที่ผมจะใช้วันนี้ดินปลูกนะก็คือผมบอกส่วนผสมก่อนนะครับอันนี้เป็นดิน TGS Green Soil นะครับ2ส่วนนะ2ส่วนเยอะสุดนะครับอันนี้ดิน คามาดะนะครับผมก็เป็นดินญี่ปุ่นนั่นแหละเนาะเอาที่เขาไว้ชอบปลูกแคคตัสกันนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเนี่ยจะเป็นหินภูเขาไฟนะครับเบอร์เล็กนะไอ้เลือกไซส์ของหินนะครับเราควรจะเลือกไซส์ที่มันแบบเหมาะกับต้นของเราแหละคือถ้าต้นเราใหญ่เราก็เลือกไซส์ใหญ่ตามด้วยเพอร์ไลท์นะครับ อันนี้เลกาบอลใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับพอดีผมมีอยู่ก็เลยแบบโยนลงมาแต่ว่าเบอร์มันใหญ่นิดนึงก็ใส่น้อยหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยเปลือกสนนิวซีแลนด์นะครับเจ้าเปลือกสนนิวซีแลนด์เนี่ยผมเอามาแทนที่ กากมะพร้าวสับนะครับมันให้ผลคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นราเนี่ย ยากนะแล้วมันก็จะแบบค่อนข้างสะอาดไม่มีสารแทนนินผมก็เลยเลือกใช้แบบนี้สัดส่วนที่ผมใช้ก็คือดิน TGS เนี่ย2ส่วนนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยประมาณอย่างละ1ส่วนนะครับพอคลุกเข้ากันแล้วเนี่ยดินก็จะโปร่งมากนะครับผมวัสดุปลูกเนี่ยจะค่อนข้างร่วนมากนะครับ ถ่ายเทน้ำได้ดีนะครับจะไม่มีการน้ำขังเฉอะแฉะอะไรจะไม่มีแหละโอเค ดูจากสภาพแล้วรากค่อนข้างดีมากนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับดูสิ ราก หลักนะครับรากฝอยสำหรับหาอาหารเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำการเลือกซื้อเงินไหลมาด่างเหลืองด้วยเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปเพื่อนๆก็ดูใบที่เพื่อนๆชอบก่อนเนาะไซส์ใบขนาดใบเนี่ยมันก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับผมชอบแถวๆนี้ผมก็เลือกซื้อแถวๆนี้นะครับความด่างอยากให้เพื่อนๆเลือกดูที่ก้านนะครับคล้ายกันเลยนะครับลองเข้ามาใกล้ๆนะครับก็จะเห็นว่าก้านเนี้ย ก็ด่างนะครับด่างลงไปที่ลำต้นนะครับ นี่เห็นไหม ด้านนี้จะเห็นชัดเลยนะครับว่าด่างเป็นเส้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปลุ้นต่อทีนี้ก็จะลุ้นง่ายนะครับเพื่อนๆก็จะมั่นใจได้แล้วยังไงใบที่เกิดมาเนี่ยมันไม่มีทางแทบจะไม่มีทางหลุดเขียวทั้งใบแล้วยังไงมันก็ด่างแหละถ้ามันมีลายขนาดนี้นะครับยังไงมันก็ด่าง เตรียมปลูกนะครับเหมือนเดิมอุปกรณ์เราคือกระถางใสนะครับแล้วก็ข้างในผมรองก้นด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็ไปเลย ก็เอาวัสดุปลูกของเรานะครับ อาจจะเกลี่ยเอาชิ้นใหญ่ๆที่เรามีเนี่ยลงไปที่ก้นก่อนนะครับ สตั๊กเกอร์ G นะครับเราโรยสตั๊กเกอร์ G ลงไปที่ก้นกระถางนะครับ เราไม่แน่ใจนะครับว่าเขามีแบบศัตรูพืชในดินพวกนี้หรือเปล่านะครับเห็นไหม เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเรารดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วผมก็จะ ตามด้วย น้ำยาช่วยให้ไม้เนี่ยเขาไม่ช็อกจากการเปลี่ยนกระถางนะครับซึ่งน้ำยาตัวนี้ก็คือซันโทนิกนะครับผสมกับเอิร์ธรูทนะแล้วก็HB 101นะครับผมในสัดส่วนที่ผมเคยบอกไว้คลิปที่แล้วแล้ว ก็ลดลงไปนะครับ ให้ชุ่มรากนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่า สูตรดินของผมเนี่ยตอนนี้มันก็จะ ร่วนมากนะครับระบายน้ำได้ดีมากๆนะครับก็จะได้ลดปัญหาเรื่องรากเน่าได้นะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำไม้ด่างที่ยอดฮิตมาแรงมากในตอนนี้นะครับเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับผมพร้อมกับเปลี่ยนสูตรดินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของผมนะครับมีประโยชน์และอยากให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไม้ด่างข้างบ้านสวัสดีครับ